สวัสดีครับ ผมนิว YellowHead นะครับ และนี่คือคลิปรีวิวของกล่องนี้ครับ รอบนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นกล่องเนี่ยก็คงไม่ถูกนะฮะ เพราะว่านี่คือ LEGO ซี เอ็ม เอฟ หรือ Collectible Minifigure Marvel Wave สอง นะครับผมกับรหัส เจ็ดหนึ่งศูนย์สามเก้า ครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยมันก็เป็น wave ที่ สอง แล้วนะฮะ wave แรกที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นพวก Wanda Vision ต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมเคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับ ก็ไปกดดูได้นะครับ ขึ้นฝั่งไหนสักฝั่งหนึ่งนี่แหละนะฮะ ก็อย่างที่หลายๆคนติดตามข่าวกันมานะฮะว่า LEGO เนี่ยได้เปลี่ยนแพ็กเกจของแบบเดิมที่เป็นแบบซองสุ่มนะฮะมากลายเป็นแบบกล่องสุ่มแทนเขาเรียกว่าเป็นกล่องละกันนะครับผมเพราะว่ามันมาเป็นกล่องนะฮะเนี่ยจะเป็นกล่องหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งของ Marvel อันนี้เนี่ยก็เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่ใช้แบบกล่องนะครับผมก็แน่นอนว่ามันก็จะคลำไม่ได้แล้ว ซึ่งของผมเนี่ยเป็นแบบซื้อมาแกะกล่องเช็คนะฮะก็คือจะได้ครบทุกตัวเลยไม่ซ้ำนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวใบคู่มือแล้วก็ใบบอกนะฮะว่ามีกี่ตัวหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าต่อเสร็จแล้วเนี่ยแต่ละตัวรายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันครับ ตัวที่หนึ่งนะฮะ Agatha Harkness จากซีรีส์ WandaVision ครับ ตัวนี้นะฮะจะมาในชุดแม่มดสีม่วงครับผม ชุดนี้นะครับเราจะได้เห็นในช่วงท้ายเรื่องที่สู้กับวันด้านะฮะ ซึ่งถ้าใครมีวันด้าจาก wave หนึ่งอยู่แล้วเนี่ยก็เอามาถ่ายรูปคู่กันได้นะครับ รายละเอียดของตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทำมาได้ครบถ้วนแล้วก็สวยงามมากๆฮะหัวของตัวนี้นะครับผมมีมาให้ทั้งหมดสองหน้าฮะจะเป็นหน้ายิ้มธรรมดาปกติหนึ่งหน้า แล้วก็หน้าที่เป็นหน้าขยิบตาอีกหนึ่งหน้าครับผมซึ่งในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นเขาทำท่าขยิบตาใส่กล้องอยู่บ่อยๆด้วยนะฮะและตัวนี้นะครับเราก็จะได้ผ้าคลุมสีม่วงมาด้วยนะฮะซึ่งผ้าคลุมเนี่ยจะเป็นแบบผ้ามาเลยนะครับจะไม่ได้เป็นแบบแข็งนะฮะสำหรับ prop ที่ให้มานะครับก็จะมี effect part สีม่วงที่เป็นเวทมนต์เนี่ยสองชิ้นนะฮะแล้วก็จะมีคัมภีร์ Darkhold เนี่ยหนึ่งเล่มซึ่งข้างในจะมีหน้าคัมภีร์รูป Scarlet Witch ด้วยนะฮะ ตัวที่สองครับ Mister Knight จากซีรีส์ Moon Knight ครับผม ตัวนี้นะฮะจะมาในชุดสูทสีขาว ซึ่งจะเป็นร่างแปลงของ Steven Grant นะครับผม รายละเอียดของชุดนี้นะครับก็จะดูเรียบๆนะครับ มีไม่เยอะมากนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีมาให้แค่หน้าเดียวครับผม แต่ด้านหลังของหัวเนี่ยก็จะแอบมี detail เล็กๆน้อยๆของตัวหน้ากากด้วยนะ ก็จะไม่ได้มาโล้นๆนะครับ prop ที่ให้มานะฮะก็จะเป็นกระบองสั้นหนึ่งคู่นะครับผม แล้วก็มีตู้ปลาฮะ ซึ่งตู้ปลาเนี่ยก็จะเป็นเป็นรูปปลาทองกับพีระมิดด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกันในเรื่องเลยนะฮะสำหรับปลาทองนะครับน้องชื่อกัสนะครับ แล้วก็น้องเนี่ยมีแค่ครีบเดียวด้วยนะฮะ น้องเป็นปลาที่สตีเฟนแกรนต์เนี่ยเขาเลี้ยงไว้ในห้องนะครับผม ถัดมานะฮะตัว Moon Knight ในชุดนักรบที่เป็นชุดหลักครับผมร่างนี้เนี่ยจะเป็นของ Mark Spector นะฮะรายละเอียดเนี่ยตัวนี้ต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็ละเอียดแล้วก็สวยมากๆนะครับผมมีการสกรีนทั้งลายที่แขนทั้งสองข้างนะฮะแล้วก็มีการสกรีนที่ชิ้นขาทั้งสองข้างด้วยเช่นกันครับตัวนี้นะฮะก็จะมีมาให้ทั้งหมดเนี่ยสองหน้าครับผมหน้าแรกเนี่ยจะเป็นหน้าแบบใส่หน้ากากปกตินะฮะและหน้าที่สองก็จะเป็นแบบเปิดหน้าตาสีขาวนะฮะซึ่งหน้านี้นะครับจะเป็นตอนที่มาร์คเนี่ยเพิ่งได้พลังจากคอนชูนะฮะซึ่งเราจะเห็นได้จาก อี พี ห้า ครับผม prop ที่ให้มานะครับก็จะเป็นอาวุธประจำตัวที่เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยหนึ่งคู่นะฮะแล้วก็ตัว scarab ที่มาร์คเนี่ยไปขโมยมานะครับผมซึ่งตัว scarab เนี่ยก็จะเป็นเข็มทิศที่จะพาไปหาสุสานนั่นเองฮะตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะฮะเพราะว่าสวยมากๆครับ ตัวที่สี่ครับ Hawkeye จากซีรีส์ Hawkeye ครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะมาในชุดหลักสีม่วงดำนะครับซึ่งก็จะใส่ในช่วงท้ายเรื่องครับผมรายละเอียดของตัวนี้นะครับถือว่าทำได้โอเคนะก็ไม่ได้มีลวดลายอะไรเยอะมากนะครับผมชุดจริงๆเนี่ยก็รายละเอียดก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะฮะตัวนี้นะครับก็จะมีมาให้สองหน้าเหมือนกันครับผมจะเป็นหน้ายิ้มปกติหนึ่งหน้านะฮะแล้วก็จะเป็นหน้าบึ้งที่มีพลาสเตอร์แปะแผลอยู่ตรงหัวเนี่ยอีกหนึ่งหน้าครับผมหน้านี้นะครับน่าจะ reference มาจากใน อี พี หนึ่งครับผมตอนที่ Hawkeye เนี่ยไปช่วยเคทแล้วก็ต้องต่อสู้กับแก๊งทักสูตรครับผมสำหรับ prop ที่ให้มานะครับก็จะมีซองธนูที่อยู่ด้านหลังนะฮะแล้วก็คันธนูสีดำเนี่ยอย่างละหนึ่งชิ้นครับผมแล้วก็จะมีนกฮูกให้หนึ่งตัวครับซึ่งน้องนกฮูกตัวนี้นะครับก็จะมาจากฉากช่วงท้ายเรื่องฮะซึ่งตอนนั้นครับ Hawkeye เนี่ยกระโดดไปเกาะต้นคริสต์มาสใหญ่ที่อยู่กลางลานร็อกเฟลเลอร์ครับผมพอเขาเกาะที่ต้นไม้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหันไปเจอน้องซึ่งน้องก็จะอาศัยอยู่ในนั้นพอดีครับผม ตัวที่ห้าครับเคทบิชอปจากซีรีส์ Hawkeye เหมือนกันครับผมตัวนี้ก็จะมาในชุดหลักสีดำม่วงที่ออกท้ายเรื่องเหมือนกันฮะชุดนี้เนี่ยก็จะใส่คู่กับ Hawkeye เลยครับรายละเอียดตัวนี้นะครับก็ต้องถือว่าทำได้ตามมาตรฐาน ซี เอ็ม เอฟ เหมือนเดิมเลยครับผมทั้งลายที่แขนนะครับผมแล้วก็มีการสกรีนที่ขาด้วยนะฮะทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นซองเก็บอาวุธครับผมและฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นที่เก็บหัวธนูต่างๆครับตัวนี้นะครับก็จะมีมาให้สองหน้าเช่นกันครับผมหน้าแรกเนี่ยจะเป็นหน้ายิ้มแบบปกตินะครับและหน้าที่สองเนี่ยก็จะเป็นหน้าบึ้งแบบมีแผลแล้วก็มีพลาสเตอร์แปะอยู่ครับผม ซึ่งหน้านี้นะครับก็น่าจะ reference มาจากใน อี พี หนึ่ง ตอนที่ปลอมตัวไปเป็นโรนินแล้วก็ต้องมาต่อสู้กับมาเฟียทักสูตรครับผม prop ที่ให้มานะครับตัวอาวุธเนี่ยก็จะเหมือนของ Hawkeye เลยครับแต่ว่าธนูของเคทเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลแทนนะฮะและ prop ชิ้นถัดมาที่ให้นะครับก็จะเป็นตัวถาดพิซซ่าที่เป็นชื่อร้าน Hit My Shot ครับผมและชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือน้องหมาที่ชื่อ Lucky the Pizza Dog ครับผมซึ่งในเรื่องเนี่ยน้องเป็นหมาตาเดียวนะฮะแล้วก็ชอบกินพิซซ่าด้วยครับเราก็เลยได้ prop ที่เป็นชิ้นพิซซ่ามานั่นเองฮะ ตัวถัดมาครับผม Echo จากซีรีส์เดี่ยว Echo ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยซีรีส์ก็ยังไม่ได้ฉายนะครับผมเราก็เลยจะยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากนะฮะ แต่ว่าตัวละครนี้เนี่ยเราจะได้เจอครั้งแรกจากซีรีส์ Hawkeye ครับผม ตัวนี้จะมาในชุดใหม่สีแดงครับผม ซึ่งดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นแบบแขนกุดฮะ แล้วก็น่าจะเป็นชุดที่อยู่ในซีรีส์นั่นแหละ รายละเอียดของตัวนี้นะครับก็ทำได้สวยละเอียดแล้วก็น่าประทับใจมากๆฮะ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นชิ้นของผมนะฮะ จะมีการสกรีนลายที่เป็นที่มัดผมลงไปด้วยนะ และส่วนที่ขาเนี่ยก็ละเอียดมากๆเหมือนกันครับ จะเห็นได้ว่าขาทั้งสองข้างเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจาก Hawkeye เนี่ยเราจะได้เห็นแล้วว่าเขาเนี่ยใส่ขาเทียมครับผม และตัวนี้นะครับก็จะมีการสกรีนลายกางเกงด้านข้างมาให้ด้วยฮะ ตัวนี้นะครับมีมาให้ทั้งหมดสองหน้าครับผมก็จะเป็นหน้ายิ้มแบบปกติและอีกหน้าก็จะเป็นหน้าที่ดูจริงจังครับผม prop ที่ให้มานะครับก็จะเป็นอาวุธประจำตัวที่หน้าตาจะคล้ายๆกระบองเนี่ยมีมาให้หนึ่งชิ้นครับ ตัวถัดมาครับ Werewolf จากเรื่อง Werewolf by Night ครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นร่างหมาป่าของแจ็ครัสเซลที่ได้พลังมาครับผม มาในชุดของ Werewolf ใส่กางเกงขาดขาดสีเขียวฮะ รายละเอียดตัวนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าทำออกมาได้โอเคนะครับ ทั้งลายขนต่างๆนะครับ มีการสกรีนที่ชิ้นขาด้านข้างนะฮะ แล้วก็มีเล็บเท้าโผล่ออกมาด้วยครับผม ส่วนชิ้นที่เป็นหูนะครับ ก็จะเป็นแบบชิ้นเดียวกับชิ้นผมมาเลยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็มีมาให้สองหน้าเหมือนกันครับ ก็คือหน้าแบบปกติหนึ่งหน้า แล้วก็เป็นหน้าแบบยิ้มแล้วก็เห็นเขี้ยวอีกหนึ่งหน้าครับผม และ prop ที่ให้มาครับก็คือตัว Heartstone ครับผม ซึ่งในเรื่องเนี่ยจะมีเอาไว้ทำให้เผยร่างจริงของ Werewolf ออกมานั่นเองฮะ ตัวที่แปดครับ Goliath จากซีรีส์ What If Season สอง ครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ยังจะไม่ได้ดูอีกเช่นกันฮะ ตัวนี้นะครับจะมาในชุดที่ดูคล้าย Ant-Man ครับผม แต่ว่ามันจะเป็นสีขาวน้ำเงินแทนนะฮะ โดยเฉพาะตรงส่วนของหมวกเนี่ยก็จะดูคล้ายของ Ant-Man มากๆเลยครับผม รายละเอียดของตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้เนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็ละเอียดอีกเช่นกันครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะ รวมถึงชิ้นสกรีนของขาด้านข้างด้วยนะฮะ และตัวหมวกเองเนี่ยก็มีรายละเอียดที่ดีมากๆเช่นกันครับ โดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็นร่องมาเลยนะฮะ ส่วนตัวหมวกเนี่ยก็จะเป็นแบบสกรีนคล้ายๆของ Ant-Man มาเลยนะครับผมจะเปิดไม่ได้นะฮะ ตัวนี้นะครับพอถอดหมวกออกมาแล้วเนี่ยเราจะเจอกับหน้าของบิลฟอสเตอร์ครับผม ซึ่งก็จะมีมาให้ทั้งหมดสองหน้าเช่นกันฮะหนึ่งเนี่ยจะเป็นหน้ายิ้มแบบปกตินะครับ และหน้าที่สองเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบจริงจังครับผม ตัวนี้เนี่ยจะให้ทรงผมมาเปลี่ยนหนึ่งชิ้นด้วยนะฮะ และ prop ที่ให้มานะครับก็จะเป็นตัว micro figure รูป Ant-Man ครับผม ซึ่งดูรวมๆแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับการที่โกไลแอดเนี่ยขยายร่างใหญ่แล้วก็ตัว Ant-Man เนี่ยจะยืนอยู่ที่มือของเขาครับ ตัวถัดมาครับผมชีฮักจากซีรีส์ She-Hulk The Attorney at Law ครับ ตัวนี้จะมาในชุดสีม่วงขาว ซึ่งจะเป็นชุดประจำตัวที่เราจะได้เห็นตอนช่วงท้ายเรื่องอีกเช่นกันครับผม รายละเอียดของตัวนี้นะครับก็ต้องถือว่าทำออกมาได้ดีและก็สวยมากๆอีกเหมือนกันฮะ มีการสกรีนทั้งส่วนที่เป็นแขนนะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะขาทั้งสองข้างเนี่ยสกรีนได้ละเอียดและก็สวยมากๆครับผม ซึ่งเราจะเห็นจากด้านข้างได้ชัดมากๆเลยนะครับว่าชีฮักเนี่ยใส่รองเท้าผ้าใบอยู่นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีมาให้สองหน้าครับผมจะเป็นหน้ายิ้มแบบเห็นฟันหนึ่งหน้า แล้วก็หน้ายิ้มแบบไม่เห็นฟันอีกหนึ่งหน้าฮะ prop ที่ให้มาเนี่ยก็จะมีด้วยกันสองชิ้นครับผม ชิ้นแรกจะเป็นมือถือครับ ที่หน้าจอเนี่ยเราจะเห็นเป็นวองเนี่ยกำลังโทรเข้ามาครับผม เพราะว่าตัวชีฮักเนี่ยไปช่วยทำคดีให้วองครับผม ซึ่งเราจะเห็นได้จาก อี พี สี่ ฮะ และชิ้นที่สองครับจะเป็นแฟ้มเอกสารที่เป็นคดีของเอมิลบอนสกี้ครับผม ซึ่งในชิ้นนี้เนี่ยเราจะเห็นรูปของตัว Abomination ถ่ายรูปติดคุกด้วยนะฮะ ซึ่งด้านล่างเนี่ยเราก็จะเห็นโลโก้ จี แอล เค แอนด์ เอช อยู่ด้วยครับผมซึ่งจะเป็นชื่อของสำนักงานทนายความที่เกี่ยวกับ Superhuman ที่เจนทำงานอยู่ครับผม อันนี้เนี่ยก็จะมาจาก อี พี สาม ครับ ตัวถัดมาครับ Wolverine จากแก๊ง X-Men Animation ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับผม ตัวนี้นะครับจะมาในแบบชุดคลาสสิกสีเหลืองแขนกุดรองเท้าบูทสีน้ำเงินครับผม รายละเอียดของชุดนะครับก็ต้องถือว่าปานกลางครับแต่จุดสำคัญเนี่ยก็ยังมาครบนะ อย่างตรงแขนเนี่ยเราก็จะเห็นขนของวูล์ฟเวอรีนอยู่ด้วยนะฮะ ส่วนตรงขาเนี่ยก็มีการสกรีนด้านข้างเช่นกันครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีมาให้สองหน้าฮะ แบบที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นหน้าแบบใส่แว่นสีขาวครับผม ซึ่งหน้านี้เนี่ยก็จะใช้คู่กับตัวหน้ากากครับ เวลาที่ใส่ลงไปแล้วเนี่ยลูกตาก็จะเป็นสีขาวเหมือนในการ์ตูนเลยฮะ และหน้าที่สองครับก็จะเป็นหน้าบึ้งแบบไม่ใส่แว่นนะครับผม และตัวนี้นะครับก็จะแถมชิ้นผมมาให้เปลี่ยนอีกหนึ่งชิ้นด้วยครับ prop ที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นกรงเล็บของวูล์ฟเวอรีนเนี่ยหนึ่งคู่ครับผม ถัดมาครับผม Beast ครับ มาในชุดกางเกงในตัวเดียวแล้วก็รัดเข็มขัด X-Men ครับผม รายละเอียดก็ปานกลางเช่นกันครับ ไม่มีการสกรีนแขนหรือขาเลยนะฮะ แต่ว่าตรงเท้าเนี่ยก็จะมีการสกรีนรูปเล็บมาให้ด้วยนิดหน่อยครับผม และตรงส่วนหูนะครับก็จะเป็นแบบเดียวกับตัว Werewolf เลยครับ ก็คือหูเนี่ยติดกับผมมาเลยนะฮะตัวนี้จะมีมาให้สองหน้าครับ ก็คือหน้าแบบแยกเขี้ยวเนี่ยหนึ่งหน้านะฮะ แล้วก็อีกหน้านึงเนี่ยจะเป็นหน้ายิ้มแบบใส่แว่นครับผม prop ที่ให้มานะครับก็จะมีสองชิ้นครับ ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นแก้วกาแฟสีเหลืองที่มีโลโก้ X-Men ติดอยู่ด้วยครับ และชิ้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นกล้องจุลทรรศน์ครับผม เพราะ Beast เนี่ยเวลาปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์นั่นเองฮะ และตัวสุดท้ายครับกับ Storm ครับผม ตัวนี้เนี่ยจะมาในชุดสีขาวแล้วก็ผมทรงโมฮอคฮะตัวนี้นะครับรายละเอียดต่างๆก็จะปานกลางครับผม จะคล้ายๆกับสองตัวก่อนหน้านี้นะฮะ ก็จะไม่มีการสกรีนที่แขนหรือขาด้านข้างครับผม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราจะได้ผ้าคลุมสีขาวแบบคล้องแขนมาด้วยนะฮะ และหัวของตัวนี้นะครับก็จะมีมาให้แค่หน้าเดียวครับผม prop ที่ให้มานะครับก็จะเป็น effect part รูปสายฟ้าสีเหลืองเนี่ยหนึ่งคู่ครับผม ด้วยความที่ X-Men ทั้งสามตัวนี้นะฮะมาจากแอนิเมชันปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ย detail ต่างๆเนี่ยเลยจะไม่ได้เยอะหรือละเอียดเท่ากับตัวอื่นๆครับผม ตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมสำหรับ wave นี้นะก็ต้องบอกว่าตัว minifig เนี่ยทำออกมาได้ดีและก็สวยตามมาตรฐานของ ซี เอ็ม เอฟ นะครับไม่ว่าจะเป็นการสกรีนหรือลูกเล่นต่างๆ การใส่รายละเอียดมาตามเนื้อเรื่องเนี่ยคือแบบเป๊ะครบถ้วนมากๆนะฮะดีมากๆ อันนี้คือชอบเลยนะครับผมแต่ถ้าพูดถึงว่าความตื่นเต้นหรือความประทับใจจริงๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าอาจจะด้วยเพราะว่าตัวซีรีส์ของ Marvel ที่อยู่ใน Disney Plus ช่วงหลังๆมาเนี่ยมันอาจจะดู drop ลงไปบ้างความสนุกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นไปตามที่เราคาดหวังนะครับมันสนุกแค่บางเรื่องนะฮะอย่าง A Moon Knight เนี่ยพูดเลยว่าสนุก happy ส่วนตัวนะรู้สึก happy ก็เลยจะค่อนข้าง happy กับตัว minifig Moon Knight เนี่ยเยอะหน่อยนะครับผมส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็จะลองลองลงมานะครับก็คือโดยภาพรวมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็น wave ที่สำหรับแฟน Marvel เนี่ยผมมองว่าจะเก็บครบหมดเลยก็ได้หรือจะไม่เก็บก็ได้หรือจะเก็บแค่บางตัวก็ได้แบบมันไม่ได้มีความจำเป็นต้องแบบยก wave เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าโดยรวมก็ต้องถือว่าดีและโอเคนะครับผมก็ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย